นี่คือคู่เอกของทุกท่านนะครับยกสามครับพยายามจะสับศอกขวาครับเจอเข่าของยอดดีทีเข่าซ้ายครับยอดดีทีครับขวาโต้จากใจเพชร
ครับ ตีเข่าครับวงในครับตั้งศอกมาเตะซ้ายเตะซ้ายครับขวาคืน เอาครับโอ้ยขวาที่เฉียวไปนิดเดียวครับยกซ้ายสูงเหมือนกันครับ ยังไม่เข้าล็อกเข้าเป้าทั้งคู่ครับเดินถีบไปก่อนครับยอดอีทีซ้ายมาครับธนใจเพชรครับเจอเข่าสวนขึ้นไปเด้งตีเสียบขึ้นมาครับยัดขึ้นไปครับตีมา วงในครับวงในล้วนๆครับตีครับธนยอดอีที
ตีคู่กันไปอยู่นะครับณตอนนี้ครับ เดินเข้าหาครับยอดดีทีครับถีบขวาครับใจเพชรเตะซ้ายมาก่อนแม่แข้งนี้สวยเลยนะครับซ้ายแล้วก็ขาไว้ด้วยขวางครับขวางตีเข่าขวาครับเข้ากลางหลังครับแล้วก็ยัดขวาครับยอดดีทีครับซ้ายโต้จากใจเพชรครับ เติมปลาปลายเตะซ้ายเตะโอ้โหดาบสองดีโดนต่อยขวาลำตัวจากยอดดีทีแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายโต้จากใจเพชรครับ
เอาครับตั้งไว้ตั้งไว้แต่โค้งๆครับตีไปครับยอดอีทีเสียบราคา
เดินเข้าหานะครับเตะขวาครับยอดดีทีซ้ายของใจเพชรเจอเข่าซ้ายของยอดดีทีครับพลิกมาโอ้ยเสียเหลี่ยมลูกกำนันนะครับแม่ เดชะบุญนะครับยอดดีทีนี่ขาแกไปเกี่ยวเชือกเอาไว้ครับโอ้กลายเป็นใจเพชรล้มลงไปอ่าไม่เป็นไรครับสร้างสร้างกันจังหวะกันใหม่แทงแทงขวาดีขวางเอาไว้ครับทางด้านของยอดดีที เตะซ้ายครับใจเพชรครับ แทงเข่าขวาโอ้หลักก็ดี balance ตัวดีแต่ว่าโดนแข้งนะครับ โอ้หรือว่าเต็มเต็มเต็มดีเหลือเกินครับแข้งของใจเพชรเอาเด้งตีเข่าขวาครับพลิกมาศอกขวาของยอดดีทีเข่าซ้ายครับเอาไปล้มลงไป นี่แหละครับมันบ่อแน่ดอกนายครับ ของมันโดนกันได้
อ่าครับลุกขึ้นมาครับว่ากันใหม่ตีเข่าครับวงในตีคืนครับใจเพชรตีซ้ายมาซ้ายคืนครับ โอ้จังหวะนี้
โดนกับปั้นนักมวยหรือเปล่าครับ
อาจจะพลาดอาจจะพลาดตอนลงนวมครับ
อ่าตอนลงนวมนะซ้อมกันนะอ่าขวางขวางเอาไว้ครับพยายามตีเข่าขวานะครับใจเพชร อ่ายอดดีทีก็ตีซ้ายครับนะครับเตะซ้ายได้สองแข้งครับใจเพชรเอาเอาเอาเสียหลักล้มลงไปครับเพชรซ้ายมาครับดาบสองได้นะครับยอดดีทีตีครับตีซ้ายใจเพชรก็ตีซ้ายคืนครับอ่าละครับเน็บเน็บกันไปเน็บเน็บกันมา
ไหนครับ มุมแดงครับทางด้านยอดอีทีปตททองทวีครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ นี่ครับ ยินดี